โอเค
กลางกลางกลาง
เยอะ
ไอ้โฟนกระลาดโฟนกระลาดกระลาด
กระลาดกำลังเข้า เออได้โอ้
เฮ้ยมึงจะฆ่ากูดังอ้อมอีกแล้วไอเด็กเหี้ย
sorry ไหมล่ะมึง
ต้องการปืน
นะ
เอาบันไลละ
ตั้นเคลียร์ประตูดูเคลียร์ข้างบน สวย
กูยิงว่าวไปสองรอบเฮียบอกขายนะกว่า ไอเด็กเหี้ย
ไปเลยไปเลย กำลังอ้อมให้หรือเปล่า
ขอปืนดิ
เหลือเราสองคนอีกแล้ว
กูเบื่อว่ะ
หัวแตก
กูโลมากเลยไอโฟนมึงต้องเข้าแทนกูละ
เข้าตรงไหนอะมันอยู่ไหนแค่นั้นแหละ
โล ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แม่มึงสไนสัตว์กูไม่เห็นมึงสไนไปทำคุยอะไร
โลแม่มึงเข้า100
ไม่โลแค่เกาะ
โลแค่ เออนั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละนะระวังระวังนะนะจริงๆจริงๆนะ ระวังซ้าย จัด ไม่เคยเชื่อฟังกูเลย ระวังระวังขวาระวังขวาเฮียนโอ้โหแม่เช็คขวา ระวังระวังข้างหน้าระวังข้างหน้าระวังระวัง นะระวังข้างหน้านะ จริงจริง
มึงเป็นไรโค้ดกูหรือไง
อยู่ข้างในหรือเปล่าอยู่ข้างในหรือเปล่าอยู่ข้างหน้านะข้างในนะเห็นปะ
กูตึง
เนี่ยเห็นแล้ว
กูตึง
ก็กดอี
เอ้ากูลืม ไม่โดน ไม่โดนห่วย กระลาดกระลาดกระลาด
กระลาดตัว ระวังเลย กลางกลาง ไม่เล่นเลยไอ้เหี้ย
Spike drop spike drop น้อง
กลางกูบอกกลางไอ้สัตว์
กูแล้วกูจะรอ spike ตรงนี้เฮ้ย
กระลาดเกือบไปรอดแล้ว ทำไมไม่ลิงหัวไม่เป็นวะเหี้ย
เดี๋ยวพลาด
เดี๋ยวพลาด
เดี๋ยวพลาดอีกทีหนึ่ง ไอ้เหี้ยมันอยู่แต่กลางกับกระลาดกันไว้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันบุกกลางแล้วไอ้โฟนมันเข้ากลางเลย โฟนมันเข้ากลางแล้ว
เออก็รู้เหี้ยพูดว่า
มันอยู่บน
กูโดนกระสุนแทนทุกนัดเลย
ข้าพเจ้าก็ต้องขออภัยด้วยในเมื่อคุณโดนกระสุน แล้วกูกาดยิงอะไรกูเนี่ย
อะไร
C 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 C
ใครพูด เวอร์
Spike planted.
C
เออก็ไป
C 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 เอามันเอามันเอามัน
เอาไปเจอพลัง โอ้ยแผ่นรองเมาส์มันเล็กจังวะ
ไอโฟนมันไม่ได้ตึงหรอกวะ
ปวดขา
ช่วยกูด้วยมันรู้จุดกูแล้ว นั่นนั่นนั่น เห็นหนอ กูยิงได้อปีไอพวกสไนมันไม่มายิงแทนกู ไอสัตว์
Spike down A.
โอเมนอยู่ไหนโอเมนอยู่ไหนโอเมนอยู่ไหน
ตรงไหนอ่ะ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
กูเองกูเองตัวนี้กูเอง ไอ้ที่นี่กูเอง
ตายแล้วไอ้เหี้ย
แฟนทอมอ่ะ
Reloading.
แต่น้องกูได้แล้วกูได้หลายตาแล้ว
โอ้โห บนบนบน
ไม่มีไอ้แบบ หลัง
บนหัวกูบนหัวกู
โอเคโอเค ไปกันเนี่ย
เราย้ายไปเอไหม
เป็นเจ็ดภาษาเหี้ยเลยวะ
One enemy remaining.
เข้าซีเลยเข้าซีเลยเข้าซีเลยน้อง
ตั้มระวังหลังให้กู หลัง
ไม่มีหรอก
ดูตรงนี้เองไปดูตรงนู้นไปดูตรงนู้นเอาเน็ตกู ดูตรงนั้นไว้ดูตรงนั้นไว้ดูตรงนี้ให้
เราจะมาจับตูดดูว่ามันจะมาตรงไหน
Last player standing.
อุ้ยเฮียตกใจเลย
เอามันทะลุได้ทะลุได้ เออ
<laughs> เกือบเตะกู
ไปเลยเพื่อนกูไปเคลียร์เพื่อนกัน ไม่มีใครคุ้มกันนะ
แม่งไม่โดน
ระวัง <laughs> สวย
โอ้
เหมือนจะได้ยินเสียงคนเปิดติ
มา แม่งไม่โดน <laughs> กูมาจงเลงเลยนะไอ้เหี้ย
สวย
อยู่ไหนก็ไม่รู้
ใครได้สไปไปทีดิ เดี๋ยวสไปล้อเลย
Enemy remaining.
ไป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 เข้าบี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 
ดูตรงนี้ให้ดูตรงนี้ให้มาดูตรงนี้ให้ดูบอมดูบอลเกิดให้ สวย นัดเล็กๆที่เรียกว่ารัก
หลังเข้าไอโฟนเอโล่งเอโล่งเข้าได้เลยไม่ลงละ
ลง
ลงลงลง
ข้างบนน่าจะไม่มีแล้ว
อีกสองตัวมันอยู่นู้นหมดเลย
ลองบนเนี่ย
อีกสองตัวอยู่ด้านหลังเราหมดเลยนะเว้ย
ย้ายหมดฮะสดชื่นยังไม่เปิดตีเลย
ต้องเปิดเก็บไว้ตาหน้า
หลัง
กูยิงอะไรกูวะเนี่ย แม่เจ้า
70
Last player standing.
ล่างขวา
ไอเด็กเหี้ยเหลือกูอีกแล้ว
ล่างขวาระวังขึ้น ล่าง มันแก้ได้เลยหรือเปล่า
One enemy remaining.
สวยระวังตรงนั้น
แม่งมันขึ้นมาไอ้สัตว์เอ้ย
ทำลายหมดดิ มันว้าวเข้าหลังนะ สวย
ไอ้สัตว์เอ้ย กูไม่น่าโอดินมาเล่นเลยสัตว์ <laughs> ไอเด็กโง่
ระวังหลังไอ้สัตว์ เข้าตรงมึงอ่ะเข้าตรงมึงอ่ะ กลับไปไว้ได้ถ้าใครแล้วคนนี้
ไอสัตว์เอ้ยอยู่ด้านหลังกู บัวแพงไหม
ไม่เอาบอแทงหน้าเบื่อต้องไปยิงกันใต้น้ำ
ไอเจ็ดโลน่ะกูดูทรง
เจ็ดข้างบนเจ็ดข้างบนเจ็ดข้างบน ดูอยู่ เจ็ดโลเจ็ดโลเจ็ดโลบอกเลยเจ็ดโลไอ้สัตว์
ไอ้นั่นก็โลเหมือนกัน
นี่ปืนกล sniper ไอ้สัตว์ โชคดีนะเพื่อนกูไปดูหน่อยเลย
เอาไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนมันขึ้นมาตอนไหนเนี่ย เฟดคุยเลยนี่
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยโอเมนไอ้สัตว์
ตุ้มเจ็ด ไอเด็กเหี้ยอยู่ข้างบน ตายข้างบน
อะไรของมึงวะไอ้เหี้ย
ว่างหลังแน่เลย
ไม่น่ามีนะมั้งไม่น่ามีหรอก
นี่ไอสัตว์กูได้ยินเสียง
สวย
เดี๋ยวลูกพี่จะ AFK สักแป๊บเอาไอ้เหี้ย
ลีน่าแม่งเล่นโอดินแล้วว่ะแล้วเพื่อนเราตายได้ไง
อีก3ตัวเรารู้ว่าพวกเราต้องทำได้นะ
ตัดบอลดีมาแล้วไอ้เหี้ยขโมยมา
ไหนวะ
บนบน บนบนบน
Last player standing.
What the fuck โดนไป141แม่งไม่ตาย
Enemy remaining.
อ้าว <laughs> ไอ้ควายเอ้ย
ไอ้เหี้ยโดดลงมาตาย
ไอ้เหี้ย
นี่จะโดดลงมาตายเหรอ
Defenders win.
แล้วพี่เหรอวะ
ไอ้เหี้ยมันกระโดดลงมาดังแอ๊กเลย